จริงกองอยู่นี่นะครับ ที่เป็นรางไม้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ ของลิฟต์นะครับ ลิฟต์รองรับผู้โดยสารนะครับนี่ครับเตรียมจะมาติดตั้งแล้วนะครับ ของสถานีบ้านโป่งเพื่ออำนวยความสะดวก เนื่องจากสถานีบ้านโป่งนี้ครับผู้โดยสารปริมาณ สูงนะครับ สูงในระดับเดียวกับสถานีประจำจังหวัดเลยก็ จะมีลิฟต์อำนวยความสะดวกด้วย ซึ่งนอกจากตัวอำเภอบ้านโป่งเองนะครับ ก็ สถานีบ้านโป่ง รองรับคนจังหวัดกาญจนบุรีด้วยก็เลยทำให้ผู้โดยสารที่นี่ยิ่งมากไปอีกนะครับ ก็จะเห็นนี่นะครับ ลิฟต์ของชไนเดอร์นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับ ด้านการออกแบบลิฟต์โดยสารนะฮะ นี่ก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้วครับ เตรียมที่จะติดตั้งแล้ว ใกล้ความเป็นจริงแล้วนะครับสำหรับการเปิดสถานีบ้านโป่ง อาคารใหม่ ในเวลาใกล้เคียงกับการเดินรถทางคู่นะฮะ BPL 1นี้ก็คงจะเป็นบ้านโป่งนะครับ แล้วก็ลิฟต์หมายเลข1ลิฟต์บ้านโป่งจะมี 2 ตัวนะครับ ก็คือ 2 ชานชาลา ถ้ามีความคืบหน้านะครับ จะมารายงานให้ชมกันครับ